ตู้เย็นกินไฟเหลือเกิน เราก็ไม่ทราบว่าสาเหตุที่ตู้เย็นกินไฟเนี่ยมาจากอะไรกันแน่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำไมตู้เย็นของเราถึงกินไฟ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้เราก็จะมาบอกสาเหตุเกี่ยวกับว่าทำไมตู้เย็นที่บ้านถึงกินไฟนะคะ บางคนก็อาจสงสัยว่าอ้าวซื้อตู้เย็นมาใหม่ๆมันไม่น่าจะมีอะไรที่ผิดปกตินะ ทุกอย่างก็โอเคดี สภาพทุกอย่างอะไรดีไปหมดแต่ทำไมล่ะทำไมตู้เย็นมันถึงกินไฟเหลือเกิน เดี๋ยวเรามาดูห้าสาเหตุที่ตู้เย็นกินไฟกันค่ะ เดี๋ยวน้ำขออนุญาตเข้าไปที่เอกสารสักครู่ น้ำจะบอกก่อนเลยนะคะว่าข้อมูลเหล่านี้น้ำนำมาจาก Google นะคะทุกคน แล้วก็รูปภาพเนี่ยนำมาจากแอป Pinterest นะคะ โอเค สาเหตุที่ตู้เย็นที่บ้านกินไฟเนี่ย อย่างที่บอกไปมีทั้งหมดห้าสาเหตุด้วยกันเนาะ ก็ย่อๆมาอย่างเข้าใจง่ายนะคะ สาเหตุที่หนึ่งก็คือยางขอบประตูปิดตู้เย็นเนี่ยหมดสภาพหรือเสื่อมสภาพนั่นเอง ท่านผู้ชมอาจจะงงนะคะว่ายางขอบปิดตู้เย็นเนี่ยคืออะไร อ่า อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปเปิดตู้เย็นออกมาปั๊บ ท่านผู้ชมสังเกตนะคะที่ฝาปิดตู้เย็นน่ะ มันจะมียางติดเป็นขอบๆอยู่ และสังเกตดูนะคะว่ายางของเราน่ะ เวลาที่เราปิดตู้เย็นไปมันแน่นไหม มันปิดสนิทไหม นั่นแหละค่ะ ถ้าปิดไม่สนิทแปลว่ามันหมดสภาพ เสื่อมสภาพแล้ว ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปซื้อมาเปลี่ยนเองหรือให้ช่างมาเปลี่ยนให้นะคะ ราคาที่น้ำดูเนี่ย ถ้าซื้อมาเปลี่ยนเองก็ประมาณ ห้าร้อยขึ้น ห้าร้อยขึ้น ห้าร้อยขึ้นนะคะ ยางขอบประตูเนี่ย ห้าร้อยขึ้นนะ ถ้าใครต้องการจะซื้อมาเปลี่ยน สอง ตู้เย็นของเราเนี่ยไม่ละลายน้ำแข็งเลย อ้าว ตอนนี้คงเป็นภูเขาน้ำแข็งภูเขาหิมะไปแล้ว เพราะว่าเราไม่กดละลายน้ำแข็งเลย อันนี้นะคะ ถ้าเราทิ้งน้ำแข็งไว้ให้มันเป็นภูเขาใหญ่ๆ จากที่เป็นหิมะเม็ดเล็กๆ กลายมาเป็นภูเขาเนี่ย ตู้เย็นจะทำงานหนักนะคะ มันก็จะทำให้ตู้เย็นเนี่ยกินไฟ สาม เราเปิดตู้เย็นอยู่บ่อยๆ อันนี้ก็อาจจะพบเจอกับเด็กที่บ้านหรือว่าคนที่ชอบหิวอยู่บ่อยๆนะคะ อย่างเช่น มีขนมไว้ในตู้เย็นเนี่ย คุณไม่หยิบขนมออกมาแต่คุณเล่นเอาเปิดตู้เย็น หยิบมาหนึ่งชิ้นแล้วก็กินแล้วก็ปิด จากนั้นอ่ะกินหนึ่งชิ้นในปากหมดแล้วคุณก็ไปเปิดตู้เย็นอีก และไปหยิบเข้ามากินอีก อันนี้จะทำให้ตู้เย็นของเรากินไฟนะคะท่านผู้ชม สี่ เราปิดตู้เย็นไม่สนิท อ่า ข้อที่สี่ก็เหมือนกับข้อแรกเนาะ ก็คือยัง ยางขอบตู้เย็นน่ะเสื่อมสภาพทำให้ตู้เย็นปิดไม่สนิท อันนี้ก็จะทำให้ตู้เย็นกินไฟเหมือนกันค่ะ ห้า เรานำของร้อนไปแช่ บางคนบอกว่าอยากกินโอวัลตินเย็นๆ แต่ว่าดันเอาโอวัลตินไปชงกับน้ำร้อน พอชงเสร็จ อ่ะ เอาไปแช่ในตู้เย็นปุ๊บ แล้วก็ปิดรอให้มันเย็น อันนี้น้ำเคยทำนะคะ ทุกคนน้ำเคยทำ อยู่ที่บ้านน้ำทำนะ ไปชงโอวัลตินนะทุกคน แล้วมันร้อนๆอยู่กินไม่ได้ อยากจะทานเย็นๆ ก็เลยเอาตอนที่มันร้อนอ่ะไปแช่ในตู้เย็นไว้ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่จะทำให้ตู้เย็นของเราเนี่ยกินไฟค่ะ และในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ